สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ วันนี้ก็แวะมาเก็บคลิปไปฝาก FC กัน
สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูเพิ่มมาด้วยนะคะ
อ๋อ นี่ เพิ่มมาอีกหนึ่งไข่ ตอนนี้ก็เป็น3ไข่แล้วเนาะ
สี่ไข่ค่ะพี่
อ๋อ4ไข่แล้ว
อันนี้กำลังทำยำไวๆนะคะ
หนู ถามป้าแมวกินป่ะเดี๋ยวจะตักมุกทิ้งไว้ให้เลย ได้ ตะโกนมาก็ได้
ให้ถ่ายแบบตอนใส่ผักแล้วบ้างจะได้มีสีสันหน่อยนะพี่เนาะ60 บาทนะคะ
นี่ครับ
เมนูนี้
60 บาท
ยำไวๆรวมมิตร ของพี่ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่120 บาท
หนูสั่งไว้ก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวหนูมา
ค่ะจดแล้วเสียบได้เลยค่ะ
เดี๋ยวหนูมาค่อยยำก็ได้
ได้ค่ะ
เอาป่ะปึ๊บ มี
120นะคะพี่ 200 3 4 5เป็น1,100นะคะ880ขอบคุณค่ะพี่
ไข่ปูด้วย
ยำสามไข่ใส่ปลาร้า
อ๋อค่ะหนูกำลังจะทำให้แหละพี่บินพี่อยู่นี่
อ๋อโอเคจ้ะ
ยำ3ไข่ใส่ปลาร้านะครับ
ของมึงยำกุ้งสดนะ เอาอะไรอีกวะใส่อะไรไหม แมงดาด้วยนะ มีไข่แมงดาไข่ปูด้วย แซลมอนไม่มี
เจ๊ปุ๋ยไม่ต้องใส่ตัวลงไปนะ
ได้ค่ะเอาไข่อย่างเดียวใช่ไหมคะโอเคค่ะ
อืม
ทำน้ำ อ๋อ แยกน้ำยำนะคะบินนี้
ปลาร้าด้วยไหม มันมีใส่กับไม่ใส่ไง
ใส่ปลาร้าด้วย มีน้ำยำปลาร้านะคะ3ไข่ใส่น้ำปลาร้านะคะ
ปลาดู
แมวใส่7 คูณ 15นะ ทำน้ำยำในถุงพี่ให้ ลูกค้าเอาแต่ไข่มันนะคะ ไข่ปลาเรียวเซียว
โยได้ยัง
ได้แล้วค่ะ ไข่ปู เดี๋ยวหนูดูก่อน ค่ะของพี่60 บาทจ้ะพี่ อันนี้ของพี่เขา จ้า ใส่แค่กุ้งหมึกหมูสับไม่กระเฉดนะคะพี่
จ้าจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ ค่ะเสียบได้เลยค่ะ เป็น3ไข่นะคะไม่ใส่ขามา ใช่ถุงเดียว ต่อไป กุ้งแช่น้ำปลานะคะ
ไม่ใส่มาม่าเหรอแม่
ของพี่ได้แล้วค่ะ3ไข่เอา หนูนึกว่าพี่นั่งอยู่ค่ะ แน่ๆแมวให้พี่เขาเลย ของพี่150 บาทจ้า
เจ๊ปุ๊กเดี๋ยวมาเอานะคะ
ได้ค่ะลูกค้า กุ้งแช่ หนูจะบอกว่ากุ้งแช่แต่ละร้านอะบางทีทำไม่เหมือนกันเนาะแบบร้านไหนสะดวกแบบไหนหรือว่าตามใครสุดใครสุดมัน อันนี้กุ้งแช่นะคะวันนี้ได้กุ้งตัวโอเคหน่อยไซส์ที่แบบต้องการ
ไซส์สวยเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้คือตัวมันเล็กอะพี่แต่220 210เหมือนกันนะ
อ๋อ
ค่ะอันนี้น่าจะ220มั้งพี่ ราคาของปรับขึ้น แต่ว่าหนูขายราคาเดิมนะคะ กุ้งแช่น้ำปลา หนึ่ง ไม่มีในร้านเนาะ หอยแครงไข่ปูปลาร้าไม่ใส่ตะไคร้ แล้วก็กุ้งสดแซลมอนปลาร้าได้ ยังไม่มา หนูทำในนี้ให้ดูก็ได้ ในกระมัง ไม่ตะไคร้ใส่ปลาร้าไม่ตะไคร้ เป็นหอยแครงไข่ปูนะคะ จะแข็งอยู่ อันนี้เป็นหอยแครงไข่ปูนะคะใส่น้ำปลาร้า
พี่กุ้งแช่ได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ ของพี่เขากุ้งแช่80 บาท ของพี่ผู้ชายใช่ไหมคะพี่อ๋อ หนูว่าพี่เขาชอบกินแต่กุ้งแช่นะ แซลมอนกุ้งแช่อะไรเงี้ยขอบคุณนะคะพี่ ต่อไปเป็น กุ้งสดแซลมอนปลาร้าได้ กุ้งสดแซลมอน
เด็กเอา อาจจะ
แซลมอนนะคะหนูใส่9ชิ้นเลยนะพี่ชิ้นหนาๆแล้วก็ใส่กุ้งสดถ้าอย่างเงี้ยจะ150นะคะใส่กุ้งสดด้วย2ถุงเนี่ยที่พี่กำลังทำ
ไอ้นี่นะ ตลาดอะไร ว่ามีที่จะจอด ไม่รู้มันเป็นการคมนาคม
เวลาใส่แซลมอนอีกทีนึง ไม่ใส่ตอนเช้า ต่อไปเป็นยำเห็ดหูหนูรวมนะคะ ยำ ลูกค้าสั่งอะไรไปจ๊ะ
ยำเห็ดหูหนู
จ้าหนูกำลังทำค่ะพี่ ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ ได้ค่ะพี่ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนน้ำยำให้ใหม่ เปลี่ยนน้ำยำให้ลูกค้าใหม่
อ๋อถ้าใส่ล้าไม่ล้าก็น้ำยำก็
จ้ะน้ำยำไม่เหมือนกันเติมไม่ได้เลยค่ะ
มันจะเพี้ยนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ได้อะไร
ไข่หมึกนี้เราเอามาต้มเองปะ
นึ่งแล้วก็ไปต้มอีกทีค่ะอันเนี้ย
อ๋อ
ค่ะ
นี่นะครับให้ดูอีกทีหนึ่ง
เพิ่งครั้งแรกพี่มันก็จะไม่ค่อยสวยหน่อย <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้ได้ไหม อันนี้หนูไปนึ่งแล้วไปนึ่งว่ามันจะได้ไม่แตกแต่ทีนี้มันก็แตกมันก็เหมือนกับไอ้นี่อยู่ดีอะ
อืม
ลองดูก่อนลองผิดลองถูกไปเรื่อย
ใครที่มีความรู้ก็มาคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ
ๆกระดาษปากกาจดได้เลยค่ะ อันนี้ยำเห็ดหูหนูค่ะ
แต่ก็สวยอยู่นะ
กุ้งหมึกหมูนะคะ ใส่น้ำปลาร้า60 บาทเหมือนกันนะคะ เมนูนี้ เมนูมี2ด้านลูกค้าจดแล้วเสียบได้เลยค่ะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ